ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มีจริงนะเอาลูกดิ่งมาเลยเผื่อเราจะแก้ไขดวงเขาได้นะ เพราะร่างที่อยู่ที่รักษาตัวเขาเองเขาบอกว่า ร่างเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะเลยเอาเลยค่ะกุมารทองหรือใครก็ได้มาบอกเลยนะลูก เอาละร่างเนี้ยดูซิว่าถ้าหากว่าจะมีทางแก้ไขไหมนะอย่างแรกเลย ให้หมุนเลยนะถ้าเกิดแก้ไขได้แต่ถ้าหยุดก็คือแก้ไขไม่ได้นับหนึ่งถึงห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ถือว่าก็ถือว่าได้แต่แบบว่ามันต้องแบบจิตต้องถึงจริงๆอ่ะเพราะมันหยุดมันไม่หมุนนะ
อืม อืม
เพราะปกติลูกหนึ่งนี่จะหมุนไหนถ้าดูวิญญาณตรงนี้นะยกสูงๆถ้าคนนี้เขาจะแก้ไขได้เนี่ย นะ ให้หมุนนี่เราดูว่าเขาจะหมุนได้ไหมเขาก็หมุนได้ เมื่อกี้มันหมุนไม่ได้
อืม อืม
เนี่ยเห็นไหม
แล้วเขาแก้ไขได้
แก้ไขไม่ได้
อืม
แก้ไขถึงขั้นยาก ถึงขั้นยากใช่ไหมหนึ่งถึงสามให้หยุดหนึ่งสองสาม ให้หมุนต่อเห็นไหม
อืม
เรื่องที่เขาบอกว่ามีดวงวิญญาณตรงนี้เป็นผู้หญิงมาอยู่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมถ้าจริงเนี่ยให้หยุดอยู่กับที่ และถ้าจริงเนี่ยให้เดินไปทางไหนก็ได้ มันก็เป็นเรื่องจริง แล้วจะถามว่าเนี่ยดวงวิญญาณตรงนี้นะเขาจะเข้ามาถึงผู้หญิงคนที่ชื่อตุ๊กนี่ตลอดใช่ไหมให้หมุนบนวงกลมๆใหญ่ๆเลย เห็นไหมเขาก็หมุน แล้วเมื่อหมุนเป็นวงกลมใหญ่ๆแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาจะทำให้ดวงเขาดีขึ้นคือการบวชชีหรือถือเป็นพราหมณ์ใช่ไหมก็ให้หยุดนับหนึ่งสามหนึ่ง สองสาม เมื่อกี้เห็นกุมารทองนะ ใส่กางเกงเขียวๆอ่ะ องค์ไหนเนี่ยฮะแป๊บๆมามีไหม
กลาง
องค์กลางใช่ไหมจะมาบอกอะไรเขาฮะ อืมเขารักแม่
อ๋อ
รักแม่แล้วลูกช่วยได้ไหมล่ะปุ๊ก
อืม
ถ้าช่วยลูกช่วยได้เดินไปหาแม่นะหมุนวงกลม
อ๋อขนลุกเลยอ่ะ
เห็นเขาเดินมา
อ๋อดูสิ
เขามาร้องไห้
อืม
เนี่ย เนี่ย
อืมเขาช่วยได้นะ
เขาช่วยได้ไหมโอเคเขาอะช่วยได้ไหม
อืม อืม
ถ้าเขาช่วยได้เนี่ยนะให้หมุนเป็นวงกลมแต่ช่วยไม่ได้ให้หยุด ไม่ได้ เนี่ยหยุดนิ่งเลย
อืม
เอาคำถามเดียวกันถ้าไม่ได้ให้หมุนเป็นวงกลม องค์ องค์เขียวมา
องค์กลาง
องค์กลางมา องค์ขาวก็มานะนั่งอยู่ใกล้ๆปุ้ย องค์ขาวว่ายังไงคะองค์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 หล่อๆองค์หล่อๆว่าไงคะ
ชัด
เขาบอกว่าองค์หล่อๆเนี่ย เขาบอกว่าไม่อยากให้ไปเขาว่าอย่างนี้เพราะเขาอยู่เนี่ยเขาเขาแบบเขาเขามีความสุข
อืม
ถ้าไปแล้วเขาจะอยู่กันยังไง
แล้วเขา
ใช่ไหมคะถ้าใช่แล้วก็หยุดอยู่กับที่เดี๋ยวนี้ดิ่งเลย
เขาจะช่วยยังไง
ใช่
ลูกหลัก
แล้วเขาจะช่วยยังไง
ช่วยได้ไหมถ้าช่วยถ้าช่วยไม่ได้ให้หยุดแต่ถ้าช่วยได้ให้หมุน มันไม่หมุน ช่วยไม่ได้
มีสององค์ที่ขึ้นมา
อืมมีสององค์องค์ผู้หญิงเนี่ยก็มีนะ องค์ไหนใส่ใส่ผ้าถุงแดง
องค์เล็ก
อืมนี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่าหรือเป็นผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
อ่ะผ้าถุงแดงเลยองค์เนี้ยเป็นไงลูกหื คิดถึงเขาไหมร้องไห้ ช่วยได้ไหมถ้าช่วยได้เนี่ยให้หมุนวงกลมแต่ช่วยไม่ได้ให้หยุดนิ่งเดี๋ยวนี้ เห็นไหมล่ะนิ่งหมดเลย คนที่เขามาดูแลร่างเขาเนี่ยที่เขาบอกเลยเขารับครองร่างดูแลร่างตอนนี้เขาก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่นี่ตลอดเลยนะจากนี้ใช่ไหม จะรอรับร่างไป มองเห็นแล้วจะรอรับร่างไปรอวิญญาณรับร่างวิญญาณไป เขามารอเลยเนี่ย
อืม ขอลูกเขายังเล็กอยู่เนาะ
ถ้าเกิดว่าในร่างตรงนี้ผู้หญิงคนนี้ขอเขาเขายอมไหม ถ้าถ้าให้ได้หมุนวงกลมแต่ไม่ได้หยุด ไม่ยอม เห็นเขารอรับร่าง
แล้วก็มีวิธีอื่นไหม
ไม่มีนะดูตรงนี้ไม่มีนะ มันเหมือนเขาจะเอาไปอ่ะ อืม อืม ถ้าเนี่ยนะ ถ้าเกิดการสูญเสียขึ้นมาจะไปแบบเหมือนแบบ อยู่ๆก็ไปเลย ไปเลยทีนี้ว่าแบบหมดแรงแล้วเป็นลมไปเลย จะเกิดอาการนี้ เหมือนนอนก็แบบ ยกมือขึ้นก็ลงหมดเลย อืมแบบนี้เลย จะถามคำถามว่าแล้วทำไมเนี่ยคนที่ดูแลร่างเขาถึงต้องมาบอกกับคนคนนี้เพราะอะไรขอและใช้ตาดูด้วยนะเขาบอกว่า
อืม
อ๋อเขาตามหาร่างมานานแล้ว
อืม
เหมือนเขาตามหาพบร่างมานานแล้ว จนมีจนเขาเรียกว่าเหมือนร่างเนี่ย คล้ายๆว่าดวงเขาเขาตกก็เลยเข้ามาได้ถึงตัว
อืม
เป็นอย่างนี้ดวงเขาตกถึงได้
อ๋อตอนนี้ดวงเขาตก
ดวงเขาตกอืม
แล้วก็จะทำไงอาจารย์ขาถ้าเกิดทำให้ดวงเขา
ก็ ตอนนี้ฟ้ามันกำหนดแล้วว่ามันไม่ได้
อืม
เพราะพระก็มาโปรดแล้วเขาก็เหมือนว่าให้เราอะคือทำใจแล้วก็บอกกับความรู้สึกตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะเขามาบอกแล้วเนี่ยเข้ามาถึงตัวเลย
อืม
อ่ะดูซิ ว่าร่างที่พูดเนี่ยกับลูกดิ่งจะตรงไหมเขาเข้ามาหาร่างคนนี้ กี่อาทิตย์แล้วหมุนเลย หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้าก็แสดงว่าตามมานานแล้ว
อืม
ตามมานานแล้วแต่ว่าเข้าจริงๆยังไม่นาน ตามมานานแล้ว อยากถามอะไร
ดิฉันก็อึ้งเลยค่ะ
อืม
อึ้งค่ะ ดิฉันก็อึ้งเลย
ก็
อึ้ง ถ้าเขาอาจารย์คะถ้าดวงตกเนี่ยถ้าเกิดว่าให้พี่ตุ๊กเขาทำอย่างอื่นแบบสะเดาะสะเดาะเคราะห์หรืออะไรเงี้ยได้ไหม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
อืม เพราะลูกเขาก็ยังเล็กอะเนาะ
เอางี้ดีกว่า ถ้าหากว่าคนนี้เอางี้ดีกว่า อ่าดูนะถ้าวิญญาณตรงเนี้ยเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มีจริงเนี่ยถ้าหากว่าผู้หญิงคนนี้เขาเปลี่ยนวิธีปฏิบัติใหม่นะเขาไม่ได้ใส่ชุดขาว
อืม
แต่เขาใช้ชุดผ้าเป็นชุดสีเหลืองเนี่ย เขาจะสามารถ ต่อชีวิตเขาได้ไหมถ้าต่อชีวิตได้ให้หมุนเลย
นี่
ต่อชีวิตได้นานไหมให้หมุนแรงๆเร็วๆ
ขนลุกเนี่ย
ได้อะ ก็คือเหมือนพระพุทธเจ้าเขาก็จะมาโปรดเขาทำให้เขาแบบ รอดวิกฤตตรงนี้ได้
ขนลุกเลยอ่ะ
ได้ แล้วเห็นพระพุทธเจ้าด้วย
ขนแรงด้วยอืม
ได้ ให้ให้เปลี่ยนชุดจากชุดขาวเป็นชุดพระ แล้วเราก็นั่งปฏิบัติธรรมเหมือนเหมือนคนธรรมดานี่แหละแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นใช่ไหมถ้าดีขึ้นหยุด ต้องมีรูปพระพุทธเจ้าด้วยใช่ไหมหยุด ต้องมีรูปพระพุทธเจ้าด้วยมีรูปพระพุทธเจ้าไหมที่บ้าน
มี
อยู่ไหน
ในตู้
เอามาเนี่ยเอามา หยิบมาเลย
เป็นเป็นเป็นรูปพระพุทธเจ้า
อ่า
จัดถ้าเกิดเขาไม่ใส่
อย่างนี้ค่ะ
ใช่นี่พระพุทธเจ้าใช่ไหม
นี่ไม่นี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า
พระพุทธ
พระพุทธเจ้าเลยนะ
รูปพระพุทธเจ้าที่ที่ที่
เหมือนแบบปางปางตรัสรู้อ่ะ
เออ เนี่ยปางที่แบบอย่างเงี้ย
เออ
ในตู้
หยิบมาสิ
เปิด ตู้เย็นใช่ไหม
คล้ายๆว่าการที่เขาใส่ชุดเนี่ยเป็นชุดพระเนี่ยเขาจะพรางผู้วิญญาณได้
อ๋อ
วิญญาณจะมาจับร่างยากขึ้น
อืม
เหมือนเขาเรียกว่า
ใจ
ถ้าเป็นชุดขาวเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าคือคนคนนี้แต่ถ้าเป็นชุดที่เป็นชุดพระเนี่ยเขาจะคิดว่าไม่ใช่ เป็นร่างที่เป็นพระอยู่ในนี้
อืม คืออาจารย์ก็แบบเหมือนแบบปรับ
หลอกเขาก็หลอกร่างอ่ะคือจะต้องหลอกร่าง
อื ม อาจารย์ขาดิฉันขนลุกไปหมดเลย
ลองดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
หลอกร่าง เหมือนเขาเรียกว่าวิญญาณที่ยังแพ้พระพุทธเจ้า เนี่ยหลอกร่าง
อืม
กุมารทองตบมือใหญ่นะ
จริงเหรอ
เออว่ากุมารทองชอบ
โอ้ที่
อันนี้ใช่ป่ะ อันนี้ท่านตรัสรู้
อืมได้
ใช่ไหม มัน
โอเคนี่นะคะเป็นรูปองค์พระ
อือฮึ
เป็นรูปองค์พระพุทธเจ้า โอเค เอาละดวงวิญญาณนะคะเอาละถ้าหากว่าคนคนนี้นะคะเขาใส่ชุดพระเนี่ยแล้วเขาดีขึ้นนะ เพื่อว่าหลอกร่างหรือหลอกให้แบบว่าพวกวิญญาณต่างๆเนี่ยไม่เอาร่างเข้าไปให้หมุนเร็วๆเลยค่ะ หมุนแรงๆเลยค่ะ
อืม
ได้
ขนลุกไปหมดเลยอ่ะ
ต้องใส่ชุดหลอก หลอกว่าเราคือพระเราไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นชีเราไม่ใช่เป็นคนที่ถือศีลในชุดขาวแล้วผีจะกลับไม่ได้ผีเหมือนแบบว่าพระก็จะบังตาเพราะพระเขาก็ช่วยอยู่เขาช่วยอยู่ในมิมิก็คือแบบมามาโปรดเขาจะบังให้
อืม อืมขนลุกไปหมดเลยอาจารย์
ยังอยู่ได้อีกนานใช่ไหมฮะได้นาน
อืม
ได้นาน
อืม ให้ใส่ชุดเหลือง
ใช่เพราะว่าถ้าใส่ชุดขาวเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเราตรงนี้แล้วเขามาจากการปฏิบัติธรรมเข้าถึงตัวเราเนี่ยเขาจะเอาร่างไปได้เนี่ย
โอ้ยดูสิ
ตกใจเนี่ย เนี่ยปล่อยสาย
โอ้ย
โอเค
อืม
เนี่ย
อืม
เห็นไหมคะเบี่ยงขึ้นเลย หลอกผี
แล้วเมื่อกี้โทษนะอาจารย์นึกยังไงถึงถึงได้ใช้ตรงนี้ขึ้นมา
ไม่เพราะจริงๆแล้วเราเราเห็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้วแต่ทีว่าพระพุทธเจ้าในความหมายตรงนี้เขาน่าจะแปลว่าเป็นการปฏิบัติธรรมโดยที่ว่าเราเป็นหญิงแต่ใจเป็นชายเมื่อเราใส่ชุดพระในการสวดมนต์ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้บวชพระแต่เราใส่เพื่อหลอกวิญญาณ
อาจารย์เห็น อ๋อ อืม อืม อื
พอวิญญาณมาถึงตัวเราตรงนี้เขาก็บอกว่า
ม
เพราะบารมีของพระเขาคุ้มครองตัวเขาว่าเราเป็นผู้ชายเราไม่ใช่ร่างเขาจะไม่เอาเราไป
อืม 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 อืม
เพราะเขาเข้าไม่ถึงคือบุญของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมาช่วยเรา
ก็ อืม
อันนี้มีวิธีเนี้ยวิธีเนี้ยที่ได้
ที่อยู่กันได้
ที่ต่อได้
ที่ต่อได้อาจารย์คะแล้วชุดชุดผ้าหมายถึงชุดผ้าเหลืองเลยเหรอ
อืม ชุดผ้าเหลืองเลยชุดพระเรามาใส่ใส่สำหรับการสวดมนต์ก็บอกแล้วเราหลอกร่างเราหลอกร่างว่าเราไม่ใช่ชีเราไม่ใช่คนถือศีลแต่เราเป็นผู้ชาย
อืม อืม
นี่เห็นไหมล่ะดูสิ
อืม
เห็นไหมครับคุณผู้ชมขาฉันอยู่เฉยๆนะเห็นไหมครับหมุนได้ถ้าดีใจนะน้องกุมารเอ้ยหมุนแรงๆเด้อ
ลูกกุมารดีใจกัน
กุมารไม่อยากให้ตาย เขาร้องไห้เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเขารู้แล้วนะคนรักษาร่างเขารู้แล้วเพราะบารมีพระเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้หญิงที่รักษาร่างเอาไปไม่ได้
อืม
เนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยเห็นไหม
ใช่มืออาจารย์ก็เฉยๆด้วยนะ
เห็นไหมคะ
อืม
ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่แกว่งได้ยาวและเร็วมากกับทุกครั้งในการออกรายการทีวีนะครับคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ
แปลว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ก็
เขาถึงได้แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเขา
คือสิ่งเสียช่วยเขาแต่อันนั้นมันเป็นวิบากกรรม
อืม
ถามว่าความดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่วิธีเราคิดมากกว่า
อืม
เนี่ยเป็นวิบากกรรมของเขาเห็นไหมเนี่ยอันนี้ได้วิธีนี้ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ใส่ชุดพระ
อืม
ใส่ชุดพระเวลาสวดมนต์เพื่อบารมีพระเขาจะคุ้มครองให้เราดูเป็นผู้ชายผีจะไม่เอาเราไปแค่นั้นเอง
อืม
จะได้เลย
งั้นพรุ่งนี้พี่ตุ๊กก็
แล้วเวลาเราไปทำงานเนี่ยไอ้ชุดตรงชุดพระเนี่ยเราอาจจะตัดนิดนึงหรือไปเอาชุดพระจริงๆเลยแล้วก็มาแปะไว้ตรงเสื้อเรา
ไป อืม
เราจะได้เหมือนแบบใส่จีวรตลอดซึ่งเราไม่ได้ใส่
อืม
เอาจีวรของพระ
คนลุกอาจารย์อืม
เอาจีวรของพระใช่ไหมคะที่มองเห็นเนี่ยที่พระที่เข่งก็ได้ขอจีวรเข้ามาแล้วตัดนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เนี่ย
อืม
นี่แหละผีก็จะคิดว่าเราเป็นพระเขาตามเท่าไหร่ก็ตามไม่เจอเขาเห็นหน้าก็กลายเป็นพระเพราะพระเขาจะแปลง
อืม อืม
มาช่วยเนี่ย
เหมือนแปลงร่างมา
อืมนี่แหละ
อาจารย์ขาถามนิดนึงเออหมายถึงว่าไปตัดชุดที่พระเขาใส่
ก็ขอจีวรพระที่ไม่ใช้แล้วแล้วจากนั้นปุ๊บเราก็ตัดแล้วก็มาเหน็บที่หน้าอกเหมือนแบบว่าเวลาผู้สูญเสียที่ว่าไว้ทุกข์ไง
อ๋อ
ไม่ไม่แล้วอย่างมีมีพระที่แบบหลวงพ่อจรัญท่านเอาเอาจีวรใส่ในในรูปท่านได้ไหมคะ
อืม
อ่าในรูปท่านเหรอถ้าได้ก็หมุนเลยได้เนี่ย แต่ต้องเอาออกมานะ
คืออย่างนี้ไม่ได้ไงเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออไม่ได้ต้องเอาออกมา
เอาอย่างที่อาจารย์แซมบอกดีกว่าว่าอืม
เนี่ย ต้องเอาออกมาเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ย
คืออาจารย์ค่ะเหมือนแปะที่เสื้อ
ใช่เนี่ยอืม
เข็มกลัดติดไปให้เห็น
เหมือนเลยเขามองเห็นเมื่อกี้มันเป็นการไว้ทุกข์
อืม อืม
ให้ไว้ทุกข์หรือเปลี่ยนบทบาทใหม่เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าลูกดิ่งไม่เคยหมุนได้เยอะได้ขนาดนี้
อืม อืมนี่อาจารย์
เนี่ยตั้งแต่ทำรายการมาไม่เคย
ปล่อยจนสุดสุดมือแล้วนะเนี่ยอืม
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยวิธีนี้จะคุ้มครองร่างได้และเดี๋ยวบารมีของพระก็จะโปรดทำให้